ว่าต้องดู
อืม
ดูตัวเองเหนื่อยไปขายของเตรียมของอีกต้มปลาร้าอีก หลายๆอย่างเดี๋ยวจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงนก
เหรอ
อยู่บ้านอ่ะเต็มเลย
โอ้
เข้าใจความเหนื่อยแต่ก็ด้วยความที่เราอยากจะทำงานก็ต้องฟังกัน
ทำหลายอย่าง ครับ
กัปตันลูกน้องกัปตันอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีนะครับ
ต้องแบ่งงานกัน
ใช่ใช่เป็นแบ็คเป็นอะไรเป็นหัวหน้าโอเค ความวุ่นวายจะเกิดขึ้นเห็นไหมสังเกตไหมแม่โอเคค่อยๆเคลียร์ไปทีละอย่างแล้วกัน
<chuckles>
ต่อไปเหลือคุณเปรี้ยวนะคะ อ่าไม่ได้เขียนชื่อตีก้นเลยนะคะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเขียนชื่อให้หน่อยเดี๋ยวเลยขอบคุณค่ะเหลือเหลือกระท้อนนะเปรี้ยวนะ ขาดเปรี้ยวขาดอะไรมาบอกนะ Just a moment รอสักครู่นะคะ next ว่าอ่า
อืม
next นะนะครับ order next นะนะครับ next station สถานีต่อไปเนาะ
<chuckles>
next order โอเค
Next station
<laughs> พี่ได้ว่าเป็นยังว่าสั่นเป็นว่า
อืม
ขอปิด delivery ก่อนนะเพราะว่ามันเดี๋ยวเอาไม่ได้นะคะ หนึ่งพันสามร้อยคนค่ะหนึ่งพันสามร้อยคนสวัสดีค่ะ วันนี้เกือบ สองพัน คนสวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายนะคะอาจจะยุ่งๆหน่อยนะคะสวัสดีค่ะ อันนี้ตำกระท้อน ข้อความคอมเมนต์ดีๆขอบคุณนะคะกำลังใจเนาะข้อความลบๆก็ขอบคุณเหมือนกันนะคะขอบคุณที่ด่านะคะขอบคุณค่ะ ที่ว่าให้ที่แจกให้ขอบคุณนะคะขอบคุณแล้วกันเนาะด่าแล้วอย่าลืมเคาะหัวใจนะคะ
<chuckles> ด่าแล้วอย่าลืมส่ง
ต้องการ
ส่ง
วันนี้วันที่สี่สี่ล้านนะโอเคได้
กุหลาบกุหลาบกุหลาบ <chuckles>
<laughs> สวัสดี
ด่าแล้วอย่าลืมส่งกุหลาบมาให้ก้องศรัณย์ด้วยนะ <chuckles>
เราจะอยู่ถึงเช้า เหมือนเดิม ด่าแต่ก็ต้องกดหน้าจอนะคะเสียเปรียบนะนี่
มันมีรางวัลอะไรที่ว่าที่ว่าได้เยอะที่สุดอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
มันคืออะไรฮะเพชรเหรอ
ใช่
ไม่เข้าใจ มันคือ
เราติดอันดับ ของประเทศไทยไลฟ์ใช่
จริงเหรอ โอ
อันดับที่สิบอันดับที่เก้านะบางวันอันดับที่แปดนะคะ
้ ของของประเทศไทยเลยเหรอโอ้
แต่แต่ละวันโอ้นะครับ
เยอะนะ
ของคนในสื่อโซเชียลคนดังว่างั้นแต่ว่า
อ่า
เราไม่รู้หรอกมีคนแบบ ติดอันดับที่เก้าเลยนะที่สิบเลยนะในแต่ละวันอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ถือว่าโอเค
ขอบคุณนะคะคนดังเลยเหรอไม่รู้
อ่า
เราก็ไม่รู้เนาะ
ครับ
เพิ่งเคยไลฟ์สด TikTok นี่แหละ อะไรที่ไม่รู้เราก็จะถาม เราไม่รู้จริงๆว่าอะไรติดอันดับโอ้คนดังเลยเนาะในสื่อโซเชียล เพิ่งเริ่มไลฟ์นะครับเพิ่งเริ่มใช้ อ่า TikTok อ่า